วันนี้นะคะมาติดตามผลงานโสมแดงอะมิโนที่สวนอบตนะคะ มานพบอกว่าวันนี้เป็นสวนทุเรียนที่สวนทุเรียนเงินล้านนะคะ เงินล้านยังไงมาพบกับท่านได้เลยค่ะ เชิญตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอบตแนะนำชื่อค่ะแล้วก็อยู่ที่ไหนบ้าง
สวัสดีครับผมสอบตมานพเหมสุรี หมู่หกตำบลวังใหม่ครับ ก็ได้ใช้ โสมแดงมาเวลาสามปีแล้วครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจครับว่า
เหนื่อย
ไฟเขียวเข้มเงางาม
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีภูมิต้านทานโรคอยู่ คือเมื่อก่อนผมเป็นทุเรียนโรคใบติดนะ
อ๋อใบติด
ก็ใช่ครับ แต่พอใช้โสมแดงแล้ว รู้สึกว่าโรคใบติดไม่มีสำหรับสวนผม
อ๋อช่วยโรคใบติดได้
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งประหยัดค่า ค่ายาสารเคมีไม่ต้องใช้
ค่ะ ตรงนี้กี่ไร่คะอบต
<laughs> นะครับ ตรงนี้ประมาณหกไร่ครับ
หกไร่นะคะ พื้นที่เป็นทุเรียนหมดเลยหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นทุเรียนหมด
ปลูกทุเรียนหมดเลยเนาะค่ะ แล้วก็ใช้มากี่ปีแล้วคะโสมแดงอะมิโน
สามปีแล้วครับ
ใช้มาสามปีนะคะ แล้วก็ผลผลิตที่ได้เห็นว่า
ก็ได้เต็มๆครับ
เท่าไหร่คะเต็มเต็ม
ก็ปีแล้วได้แปลงใหญ่อย่างเดียวนะมันก็สองล้านกว่า
สองล้านกว่าปีนี้
ว้าว
ปีนี้เพิ่มแปลงนี้ขึ้นมา
เพิ่มแปลงนี้ขึ้นมาแต่ว่า
ว้าว
ก็ยังไม่ แล้ว
ตั้งเป้า
อยู่ที่ราคาด้วยครับ
อยู่ที่ราคานะคะ
ครับ เพราะว่าก็ติดลูก ออกดอกทุกต้น
เอา
นะครับ
ค่ะ
คร่าว
แล้วก็ใบ ใบไม่โทรม นะครับ
อ๋อใบสวย
บางส่วนนี่ตัดลูกแล้ว จะมีอาการใบเหลืองใบโทรม โสมแดงช่วยท่านได้ครับเพื่อฉีดลงดินด้วยฉีดทางใบด้วย นะครับก็อยากให้พี่น้องชาวสวน เปิดใจแล้วทดลองใช้ดูครับ
ค่ะ
ปีที่แล้ว ตั้งเป้าไว้หนึ่งล้านห้าแล้วได้เท่าไหร่คะอบต
ได้สองล้านสองครับ
สองล้านสองโอ
ๆ
สองล้านสอง
สอง้ล้านสอง
แล้วปีนี้ล่ะคะตั้งเป้าไว้
ปีนี้เพิ่มมาอีกแปลงหนึ่ง
อืม
ตั้งเป้าประมาณไว้ประมาณการค่ะ
ปีแล้วตรงนี้ไม่มีลูก ปีแล้วตรงนี้ไม่มีลูกมีดอกเลย
โอ้โห
โอ้
ครับ
ปีนี้ลูกดอกเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ก็โอ้โหแบบ
อืม
ค่ะแล้วก็อบต
สามเท่าสี่เท่าแล้ว
ฉีดเนี่ยค่ะก็คือ วิธีผสมใช้ยังไงคะกับทุเรียน
ครับ ก็เอาสองอย่างนี้บวกกันแล้วหมักไว้คืน
ค่ะ
กบเรียกแล้ว
นึงก่อนนะ
อ๋อหมักไว้คืนนึงแล้วเอามาฉีดใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
อืมค่ะอันนี้คือความประทับใจของอบตนะคะอยู่ที่บางใหม่ใช่ไหมคะ
ครับหมู่หกตำบลวังใหม่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีครับ
อ่าหมู่หก นายอามนะคะถ้าสนใจโสมแดงอะมิโนติดต่อนะคะนี่เจ้าของศูนย์นายอามได้เลยนะคะหรืออบตมานพนะคะอ่ะ
ค่ะ
เบอร์
ฝากค่ะ
เบอร์ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าสามเก้าแปดแปดเก้าค่ะ
ค่ะนี่คุณกัญญาพัฒน์นะคะของอบตละคะ
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองเก้าครับโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ
ค่ะติดต่อได้เลยนะคะขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตภัณฑ์ดีๆโสมแดงอะมิโนมา
ครับเยี่ยมเลย
สิบเจ็ด ปีนะคะทำให้เกษตรกรยิ้มได้ค่ะพอลีน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลยใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอ้
โอกาสดี
โอ้
yes
yes
เยี่ยม